อันนี้พี่ใช้กล้องอะไร
สวัสดีครับ ฮะกล้องโทรศัพท์
มันชัดดี ยี่ห้ออะไร
มีตั้งเจอแบบนี้แหละ
ฮะ
เรียวมีป่ะ
ดินด่วน ดินด่วนต้องเจอแบบนี้แหละ
ฮะ
เล่นแต่ผมดีนัก
โปโค
ฮะ
โปโค
ฮะ
โปโค
นี่
โทรศัพท์ที่เขาใช้เล่นเกมไง
ชัดดีเด้ของแกน่ะ
ที่เขาใช้เล่นเกมกันน่ะ ไม่ถึงหมื่นหรอกแต่ option มันน้อย
เหรอ
กลับด้านอะไรไม่ได้
โอ้ไม่ต้อง option หรอ
นะ
ไม่ต้องจันหรอก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะฮะ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
กับ
อืม
อยู่กับรถดับซิ่งดินด่วน
พูดคุยกันได้ครับวันนี้
ในช่องกอเก่งเกิดมาซ่อม
นี่เจเก่ง
เกิดมาแล้วเกิดมาขับ
นะพี่เก่ง
ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อม
ข้าวพี่เก่งนะครับที่นี่นะครับเสียท็อป
สวัสดีพี่จิ๋วนะครับ สวัสดีพี่โจ้นะครับ
พี่โจ้
นอก
พี่วูด
ครับ
จากคุณพี่แกจะอยู่ในบางนาแท็กเตอร์คุณพี่ก็อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับ
อันนี้
แนะนำร้านหรูๆ
ทานข้าวกันยังครับ
กินอยู่สบาย สวัสดีเสี่ยท็อปสวัสดีคุณหนินโอ้ยกูข่าวโบ๊ะว่ะ
แสงดี
แสงดี ข่าวโบ๊ะ
ไป
สวัสดีเสียท็อปแล้วรีบเบี่ยงกล้องหนีเราไหว้ไม่ทัน เดี๋ยวเขาก็จะว่าเรา
รีบเลยคลิปนี้ก็ bye bye กันนะครับ
จะไหว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แอมนะฮะ
พี่ทะเลทองยังอยู่ไหมเอ่ยพี่ทะเลทอง
น้ำเต็มน้ำ
ทานข้าวยัง
ไม่ละบัด
วันนี้ไม่ได้มา
เธอสั่งหนังยังเนี่ย
นี่น้ำหนูนะ
ครบแล้วบ่
คลิกหัวอยู่ไหน
วันนี้ไม่ได้มากินไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวคนเดียวเด้อ
เล็กมวยหมด
เอาเธอเอาแบบของเธออีก
วันนี้
นี่
นี่พี่น้องเด้อวันนี้พาสาวกินข้าวด้วย
ใครบ้างเนี่ย
ผู้
พี่หญิงชาเขียวชาเย็นของใครคะ ชาเย็นของคนนี้
แสดงว่าของเรา
โอเลี้ยงของใครจ๊ะ
ยังไม่ได้สั่ง
โอเลี้ยงแม่โอเลี้ยงใครเนี่ย
เว้ย
นี่
อันนี้โอไม่ผู้ชายให้กินโอเลี้ยงหมดเจแอมบอกแล้วนางก็สั่งมาแล้วด้วยนี่เป็นผู้ชายหรือเปล่าใบโอเลี้ยง
เอาเหลืออีกแก้วหนึ่งบอก
นี่ครับ น้ำที่ผมกินนะชาเขียวเอ้ยชาเขียว
พอแหละ
แบบนี้ถ้ายังให้
อันนี้ที่เขาชงอยู่ชาเย็นใช่ไหมเขาชงชาเย็นให้อยู่แก้วนึงไม่ใช่หรอ
สั่งยัง โคกคนมาในส้มเอาโคก
ตังค์ให้ฉันหน่อยพี่โก้กระเป๋าหนูอ่ะกระเป๋าหนูอยู่ไหนอ่ะ
เอาโคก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  ฮะ
กระเป๋าหนูอยู่ไหน
ดูดซิมแน่เอาเลย
โอ้ย้อนแสง
อ๋อ โอ้ดู
สวัสดีครับอยู่ก็เก่งเก็บมาซ่อมนะวันนี้ก็
เกิดมาขับครับเกิดมาขับ
จะพาพี่น้องมา
ครับเขาจะทำงานต่อแล้วอ๋อ
ซอยก๋วยเตี๋ยวกัน
ซอยก๋วยเตี๋ยว
ครับผมพี่
กินก๋วยเตี๋ยว
นี่
งานเยอะนะครับพี่ช่วงนี้งานเยอะไหม
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นี่เป็นร้านที่ผมไม่ค่อยได้มาประจำแล้วไม่เคยได้มาเลย
อ๋อ ไม่เคยมาพี่ก็พูดดิ ไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรก เออกล้องนี้โอเคนะชัดดีครับ
ครับพี่สรยุทธ์ครับพี่สรยุทธ์สวัสดีครับ
แจ๋วเลยว่ะ ชัดดีนะ กล้องสดมากครับ
ไม่ได้เจอกันเลยเนาะพี่
ธรรมชาติดี
ผมไม่ได้ไปตลาดนัดเลยไม่ได้เจอพี่สรยุทธ์เลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ บางพลีว่ะพี่
อันนี้บางพีครับ
เข ตบางพี
บางพลี
อันนี้เราอยู่ข้างวัดศรีวลีน้อยครับ
ซองอะไรนะ
วัดศรีวรีน้อย
ใช่ตรงนี้วัดศรีวลีน้อย
ใช่หลวงพ่อโตไหม
ไม่ใช่วัดหลวงพ่อโตนี่คือซอย อีกฝั่งหนึงอีกฝั่งหนึง
ฝั่งนู้นครับ
อีกฝั่งโน้น
อ๋อ
นี่ถ้า
อันนี้เรียกหลวงปู่ทวดเหรอ
สายวัดต้องถามพี่จิ๋วพี่จิ๋วสายวัด
อ๋อแกเข้าวัดบ่อย
ผมสายวัดครับสายวัด
วัดอะไรพี่
วัดแล้วก็ถมที่
วัดเอ๋ยวัดโบสถ์
ผมก็วัดงานวัดลอยเท้ากันหรือเปล่า
โอ้ยน้องมิก้าครับ ครับ พี่สรยุทธ์ทานข้าวยังทานข้าวยัง
มากินแบบสาวสักหน่อย
วันนี้ดีฮะวันนี้มีคนถือกล้องให้
ครับขอบคุณครับ
โอ้พี่แจ๋วเลยดิ
พี่หนุ่มเอ็มขอบคุณ
ซูมดิ
เออ
นะครับขอบคุณครับ
กล้องโทรศัพท์ที่ไว้เล่นเกมนะ
คืออยู่
มัน
อ๋อ
ราคา
อีก
ชัดแจ๋วชัดแจ๋ว
เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นี่มัน
8,000
กันสั่นมันก็โอเคนะ
ชัดแจ๋วเลยใช้ได้
เออกันสั่นก็โอเคอยู่นะ
ถ้าปรับเป็นโหมด108อะไร
อุ๊ยลืมว่าน้ำ
เอา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่วันนี้น้องบริการดีนะ
ประเคนยังประเคนยัง ไม่แรงเปล่า
เนี่ยครับวัน
อันนี้หน้ากล้องไงเมื่อกี้หน้ากล้องก็ทำเป็น
นี้ผมไม่ได้มาเดียวนี้ผมนัดเด็กไว้
อ๋อนี่นี่นะครับนี่นี่
นี่ครับ เห็นไหมครับ
เออ
เด็กเด็กพี่เก่งนะครับเด็กพี่เก่ง
เอ อเด็กพี่เก่งเด็กพี่เก่งอะ
พูดอย่างนั้นพี่ โดนกระทืบ
เออ
ขอยืมสัก5 นาที
ไม่วันนี้เราก็ต้องตั้งไอ้หัวคิดว่า เปิดพี่เก่งเปิดตัวแฟนอย่างเงี้ยนะ
เอออ๋อเปิดตัวแฟนอ่ะเปิดตัวแฟน
นิดนึงนะที่รัก
นี่อ่ะพี่เก่งเปิดตัวแฟน
ครับวันนี้ครบๆเลยนะครับนานๆที่จะได้มาเจอกัน
ไม่กล้าเปิดเผยโอ๊ยโอ๊ยน้องน้องน้องโอ๊ย
เอา
นะครับนานๆที่จะมาเจอกัน
อุ้ย
คือตัวละ
อย่างนี้
คืออยู่
คือ
แบลดี
ก็รู้หรอกว่าทำงานอยู่บางนาเฮกเตอร์อ่ะ
ยากนะครับที่พี่วุฒินะครับพี่โจ้เสี่ยท็อปอะไรเราจะมาอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับพี่เก่ง
ผู้ใดสั่งก๋วยจับเนาะ มาคุณแม่ผู้สว้ยเสือ
โอ พี่เก่งสั่งก๋วยจั๊บใช่ไหม
หืมอะไรคุยจับ
ครับ
ก๋วยจับ
อ๋อก๋วยจับ
ก๋วยจับก๋วยอะไรก็กินไปก่อนตอนเนี้ยของใครจ๊ะ
เราไม่รู้น้ำซุปของใครบ้างแต่ว่ากินได้หมดทุก
ของไอ้ายบอกพูดได้อีก อุ้ยคือเป็นแต่เสียบแสบอย่างเขาคือ
ไอ้ เจ๊
อร่อยดิ
เป็นแต่เสียบแถว
เอาบ่สายบ่สาย
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เข้ามาผมเลี้ยวตรงนั้นก่อนเลยเห็นคำว่าก๋วยจั๊บนี่ผมเลี้ยวก่อนเลย
อย่าบอกว่าอร่อยเลยเดี๋ยวมันจะสั่ง
น้ำซุปเอาไหม
พรบอกว่าสวัสดีครับเสี่ยวุฒิ
อันนี้น้ำซุปไอ้
เห็นนะครับ
ข้าว
กินข้าวครับพี่น้อง
สวัสดีครับครับ
ก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บอร่อย
ต้นสวัสดีครับสวัสดีครับ
เธอยังไม่ได้น้ำซุปหรอ
เดี๋ยวเขาก็มาข้าว
นี่อะไรก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ
สั่งทั้งสี่จานนู่น
นะครับ สั่งอะไรวะ
คำแพง คำแพง
เดี๋ยวท็อปสั่งอะไรนะ
พี่สรยุทธทานแล้วครับ
ไอ้
พี่วุฒิ
โอเค
ข้าว
พี่เก่งแล้ว
หมูกรอบ
ไว้เจอกันตลาดนัดครับพี่
ก็พี่จิ๋วไงสี่จาน
สั่งข้าวหมูกรอบ
พี่สรยุทธ
สรุปเธอสั่งกี่อย่างเนี่ย
เอาอันนี้จับคนอื่นไง
ป้ามาสะอ่อน
จั๊บ
อันนี้ของ
คุณมาสะอ่อนแท้มาพูด
โอ้มาเนี่ยผู้ใดเบิ่งเอาเด้อผู้ใด
อันนี้ใครยังไม่ได้
ได้แล้ว
ได้หมดแล้วนะ
อันนี้ใส่หมดเด้อ
ทานข้าวกันยัง
นี่ไงเหลือพี่ท็อปเหลือพี่แอม
อันนี้ โจ
กดได้แล้ว
หม้อนี่ น้ำซุปไอ้นั่นไอ้ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดง
เอาเฮียพี่
กมเท่าไหร่ครับพี่จิ๋วพี่โจ้กมเท่าไหร่ครับ
เมาได้กินอ่ะ
ตรงนี้กม16
วาย วายรักนะเด็กอ้วน
กม 16 ครับ
เข้าซอยพระศรี
16ครับพี่ตะวัน
นี่
กม16ครับ ก็ FC ท่านใดนะครับ
เป็นไงผ่านไหม
ขนาดท่านไม่ปลูกกระแส
ต้องการนะครับรถเข็นเข้านะครับเข้ามาชมได้นะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะฮะกับ
ก็ไม่ได้ซื้อหา
สาวเอิร์ธนะฮะบางนาแท็กเตอร์
ไม่ว่ากันนะครับเข้ามาชม
ใช่วันนี้พี่เก่งจ้างมาเป็นเด็ก
ในมุมมองของร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ค่าตัวไม่แพงค่ะกระทิงแดงขวดเดียว
อ๋อเดียวเดียว เดี๋ยวให้สองขวดเลยคืนนี้จะเหนื่อยกับพี่
โอ้ยใจสั่นแน่เลยอ่ะ
ขนของ
อันนี้
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ก็คือรวมรวม